ซ้อมไปด้วยโอ้ นี่ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะมาลองเล่นเต้นลองเล่นเต้นกับปัดใช่ไหมช่วงวันศุกร์แบบนี้ เริ่มเลยเพราะว่าเรามีสามที่เด็ดๆเลยแค่ใส่กระโปรงก็เป็นสาวรำวงเลยอะโดนแน่ๆรับน้องแน่ๆ
พี่ทนไม่ไหวแล้วน้องเออ
วันนี้เป็นวันพิเศษ
อีกประมาณสามชั่วโมงเราค่อยกลับมาที่ร้านนี้ใหม่นะคะเริ่มที่แรกก็คือพาไปรำวงย้อนยุคที่เพชรบุรีเอาเลยเอาให้มันสุดๆไปเลยอ้อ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  นางรำเขาตัวหอมอ่ะเราต้องแต่งตัวสวยๆอย่างงี้ทุกวันเลยป่ะจ๊ะ
ใช่ แล้วฝึกเต้นยากไหมอะจ๊ะ
ไม่อยาก
เราเป็นได้ไหมอะสาวรำวงได้ใช่ไหม นี่คือโบโบนภาพรเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตัวจริงเลยเหรอคะ
จริงเลยเนี่ย
เขามีแฟนคลับนะคุณอุ้ยมาเจอตัวจริงอะตื่นเต้นอะ
สาวรำวงเนี่ยมันอยู่คู่กับเพชรบุรีมานานขนาดนั้น
เกิดมาก็มันมีลำวงแล้วอะนานมากอะนะใช่
อ๋อนานมากแล้วแสดงว่าวงต้องมีเยอะที่เพชรบุรี
เป็นร้อยเลยแหละ
แล้วทำไมอยู่ๆแบบหลึงอยากจะมาเป็นสาวรำวงพี่โบ
อยากมาเป็นเหรอ ชอบมั้ง
แล้วอย่างปกติงานทั่วๆไปเนี่ยนางรำจะมีประมาณกี่คนคะพี่โบ
ถ้าคณะเดียวก็ประมาณสิบห้าคนนี่แหละแต่อันเนี้ยมันสองคณะก็ประมาณสามสิบคน
อ๋อก็จะ อ๋อ
ใช่
อย่างปัดอย่างเงี้ยพี่โบจะมาฝึกเป็นสาวรำวงนี่วันนี้ขึ้นทันไหมเนี่ย
แต่งตัวขึ้นได้เลยลองไหมลองกระโปรงกันไหม
แบบ
ลองลองกระโปรง
อ่ะ
ลองกระโปรง แค่ใส่กระโปรงก็เป็นสาวรำวงเลยอะโดนแน่ๆรับน้องแน่ๆ
ตอนนี้พี่โบใกล้แสดงแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะขึ้นไปลองเทสงานด้วย
ใช่
รอบนี้สามชารอบหน้าตะลุงพี่น้องครับเอ้า พี่ทนไม่ไหวแล้วน้องเอ้ยพี่ทนกับเชยมานาน
คณะนี้เนี่ยโอ้โหแซ่บทุกคนเด็ดสุดด้วยนะ
เด็ดสุดแล้วค่ะ เด็ดสุดเลย
วันนี้ขอบคุณพี่โบมากเลย
เดี๋ยวเอ๊ะลองก่อน
ไปไปเต้นต่อได้ไหมพี่โบได้ใช่ไหม
ได้จัดไปนะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะไป
จ้องหาปลาตัวโม นั่นปูน้ำร้อนและนั่นตัวหอยโข่งปากรำระดูสาว
รำวงย้อนยุคไม่อย่างหนำใจคุณผู้ชมเราก็มาเล่นดนตรีกันต่อเลยคุณผู้ชมที่เราจะพาไปดูนะคะพี่คนนี้มีความสามารถมากได้ฉายาว่าเป็นมนุษย์ดนตรีดีดสีตีเป่าเดี๋ยวไปดูพี่เขาดีกว่าว่ากว่าจะซ้อมเล่นจนกลายเป็นมนุษย์ดนตรีนั้นเขาต้องซ้อมยังไง ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะพี่ไก่คะ
ก็กำลังจะทำใหม่ครับผมที่ผมใช้อยู่น้ำหนักมันมันเยอะออกแบบขึ้นใหม่ให้มันมีขนาดเล็กลงจะได้ save หลังด้วยใส่ลูกเล่นได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันน้ำหนักมันเยอะ
อ๋อ อ๋อเล่นทุกอย่างในเวลาเดียวกันเนี่ยเหรอคะพี่ไก่
มันเหนื่อยไว ใช่เล่นทุกอย่างในเวลาเดียวกันก็จะมีตัวกลองมีกระเดื่องแล้วก็มี snare
ค่ะ
แล้วก็มี hi-hat แล้วก็มีแฉอยากที่จะทำให้มันน้ำหนักน้อยลงอีก
ค่ะ
อ่าก็แบบต่อยอดไปเรื่อยๆ อันนี้มันสามารถเพิ่มลูกเล่นก็คือการเบิ้ล snare การเปิด Open Hat มันก็จะเปิด Open Hat ได้
เดี๋ยวนะพี่ไก่ไอ้เครื่องดนตรีที่พี่ไก่ซื้อมาทั้งหมดนี่คือเป็นสิ่งที่เขาใช้งานจริงๆอยู่แล้วแต่มา
ครับ ก็คือใช้งานจริงก็คือกองชุดทั้งชุดเลยมันได้
คือพี่เอามาแล้วมาชำแหละอีกที
เอามาชำแหละอีกทีหนึ่ง
โอ้โหนี่เป็นนักเดี่ยวดนตรีไม่พอเป็นเหมือนเป็นหมอทางดนตรีด้วย
เป็น
มีผู้หญิงเล่นไหมพี่
ผู้หญิงต่างประเทศเคยเห็นอยู่ครับผมแต่ในไทยยังไม่มี
ในไทยยังไม่เคยมีใช่ไหมคะ สอนหนูเลยพี่ไก่
นานว่าแล้ว
พี่ไก่หาหนูว่าเริ่มมันๆแล้วค่ะพี่ไก่พี่ไก่ไปเล่นที่ไหนคะวันนี้
ตลาดนัดจตุจักรชลบุรีครับ
ไปคุณผู้ชมไปกัน ตลาดเจเจชลบุรีนะคะแล้วตอนนี้พี่ไก่กำลัง sound check อยู่นี่ไงนี่คืออุปกรณ์แบบจัดเต็มสำหรับมนุษย์ดนตรีนะคะนี่ให้หนูช่วยอะไรไหมพี่ไก่เออได้ได้หนูมี
ครับผม ช่วยร้องช่วยเต้น
step อยู่
วิบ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 เพลงพร้อมฮิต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 ให้สุขเป็นสบายใจแบบแรกที่หันไปมันเข้าหัวใจอย่างแรง
เหนื่อยไหมคะพี่ไก่
เหนื่อยครับผมแต่ว่าสนุกดีสนุกตรงที่แบบมีคนดูเยอะแค่นี้ก็หายเหนื่อยแล้ว
เออ แล้วมันด้วยเล่นเพลงโดนใจเรามากวันนี้ขอบคุณพี่ไก่นะจ๊ะ
ครับผมขอบคุณครับไปบ่ได้ ปัญหาระดับชาติน้ำมันจึงว่าแพง
ปิดท้ายแล้วยังคงเล่นดนตรีแต่คราวนี้เนี่ยคนที่เขาเล่นดนตรีเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเนาะเขาก็ร้องเพลงเก่งแถมขายข้าวมันไก่ไปด้วยเขาก็เลยขายไปแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยข้าวมันไก่โกนุยลองไปดูสิจ้า
We dream of yesterday.
ยืนร้องคาราโอเกะราวกับเปิดคาเฟ่อยู่ที่นี่เลยจ้ะสวัสดีค่ะ สรุปว่านี่ร้านข้าวมันไก่หรือร้านคาราโอเกะคะ
Never die.
ไม่ตอบด้วยจ้ะ
ร้านข้าวมันไก่ฮะ
ร้านข้าวมันไก่อะคะปกติแล้วโกแบบว่า entertain ลูกค้าร้องเพลงคาราโอเกะทุกวันไหมคะ
วันศุกร์
อ๋อวันศุกร์เป็นวันเปิดฟลอร์เลย
นะ ครับ แต่วันนี้เป็นวันพิเศษ
อ
เป็นืวันพิเศษ
ม ค่ะ
ที่มาเปิดให้ได้
เฉพาะรายการลุยกองข่าวเท่านั้น
ครับผม Fly on the sun
อีกประมาณสามชั่วโมงเราค่อยกลับมาที่ร้านนี้ใหม่นะคะเพราะว่าโก
that is
ติดไมค์มากๆเอาล่ะ
จะจบแล้วครับ
I love of mine will never die, and I love her
เอาเวลาไหนขายข้าวมันไก่อะจ๊ะ
เวลาร้องเพลงคนมาซื้อข้าวมันไก่วางไม้นะครับ เราก็ไปขายขายแล้วก็มาร้องต่อ
อ๋อคือสับไก่เสร็จมาร้องต่อ
นะครับผมบางทีก็เอาไม้ไปยืนร้องให้จบแล้วก็ขาย ก็เป็นอย่างนี้
อ๋อ โอ้ตายทำทุกอย่างในเวลาเดียวกันโกหาทีนี้อยากจะลองทานข้าวมันไก่ร้านโกมากๆเลยเออ
เอาอย่างจานสิบบาทแล้วกัน
อ่ะสิบบาทได้เพราะว่าเรื่องลือมากแล้วสังเกตร้านโกเนี่ยน้ำจิ้มจะให้เทเอง
คุณสิบบาทคุณจะกินเท่าไหร่ก็ได้
ข้าวนุ่มและมีรสชาติกินแค่นี้นะตอนหิวๆนะรู้สึกว่าอยากจะกินอีกสักสิบจานถ้าแบบนี้ อืมรสชาติคือแบบไม่อยากให้พูดมากอยากให้คนมากินมากกว่าแล้วจะเข้าใจถึงความเป็นข้าวมันไก่แต่ถ้าอยากจะฟังดนตรีให้มาทุกวัน
ศุกร์ครับ
โกจะลองตั้งแต่เปิดร้าน
วันศุกร์
ซึ่งก็เมื่อมาถึงแล้วอยากกินข้าวมันไก่โกก็จะวางใหม่แล้วก็สับไก่ไปด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหทำทุกอย่างนี่เป็นร้านข้าวมันไก่สุนทรีมากแล้วราคานี่สบายกระเป๋าสุดๆวันนี้ขอบคุณโกมากๆเลยค่ะชมลุยกองข่าวทาง
ครับผม
True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครเพราะเราลือทุกที่เลยจ้า